เวลามีโทสะ เผลอผูกอาฆาตอันนี้เป็นปกติอะค่ะ มันจะตามมาด้วยพยาบาทวิตกอะเวลามีโทสะเนี่ยดับช้า แล้วมันก็ไม่ได้ดังใจหรอกนะคะ มันจะดับช้าจะดับเร็วมันขึ้นอยู่ที่เหตุทีนี้เวลาที่เราภาวนาเลยเราก็อยากจะให้มันดับเร็วๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากให้มันดับเร็วๆ มันก็ไม่ดับให้ดูไม่ดับเร็วๆจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องย้อนกลับมาดูว่าเราเนี่ยฝึกปฏิบัติมาได้ขนาดไหนเรามีสติตัวแท้ๆเกิดขึ้นหรือยังนะคะการที่เรารู้ว่าเรามีโทสะเนี่ย
ค่ะ
เวลาเราเห็นมันเนี่ย เราไม่ได้จะไปพยายามบังคับให้มันดับนะเพราะจริงๆถ้าเราพยายามบังคับให้มันดับเนี่ยจิตที่ไปเห็นโทสะตัวนั้นแหละแล้วก็มันมีความอยากอย่างน้องคนเมื่อกี้เลยมันอยากให้ดับ ให้รู้ทันความอยากให้โทสะดับ เราไม่ได้ดูให้ดับแต่เราดูให้เห็นความจริงของมัน นะคะมันเกิดขึ้นเราเห็นละ แล้วบางครั้งเนี่ยถ้ามันยังคล้ายๆมันยังเขาเคลียร์อยู่กับจิตแล้วเนี่ยมันก็ยังมีโทสะอยู่เนี่ย แต่บางทีมันก็จะมี ดีกรีที่เรียกว่าความรุนแรงไม่เท่ากัน ให้เห็นไปเดี๋ยวมันมากเดี๋ยวมันน้อย ตอนเนี้ย ถ้าสติแท้ๆมันยังไม่เกิดน่ะมันจะไม่ดับให้เห็นหรอก นะคะแล้วเราก็จะไม่บังคับให้มันดับด้วยเราจะรู้มันตามความเป็นจริงของมันเนี่ยเห็นสภาวะของมันเนี่ยนะคะแล้วก็ มันจะดับเร็วหรือดับช้าอันนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราแล้วมันเป็นผลจากการที่เราฝึกปฏิบัติมาเนี่ยค่ะ แล้วก็ติดสุขติดนิ่งในการนั่งสมาธิ นั่งสมาธิได้ ยังไงคะไหนขอทราบรูปแบบนิดนึง
ก็นั่งสมาธิดูลมหายใจนะคะดูลมหายใจ
อ่ะ
ก็ประมาณครั้งละประมาณ20 ถึง 30 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วพอ ลมหายใจละเอียดขึ้นนิ่งขึ้นแล้วก็เหมือนรู้สึกว่า จะอยากจะแช่อยากจะอยู่อย่างนั้นนะคะ
ให้รู้ทันความอยากอะว่ามันมีความพอใจอยู่ เพราะถ้าเราพอใจเราก็จะจมแช่อยู่อย่างนั้นมันเหมือนเอาจิตไปพักผ่อนน่ะ
ค่ะ
เหมือนพักท่าเดียวเลยไม่ยอมออกมา เจริญสติ ถ้าไม่เจริญสติเดี๋ยวมันก็จะไม่ขึ้นไปสู่การเจริญปัญญา ทีนี้ถ้าอย่างเคยได้ยินครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า เจริญสามารถที่ทำวิปัสสนา ใน สมาธิได้ถูกไหมแต่ถ้าเราทำไม่ถึงฌานน่ะ ทำได้แค่สงบ
ค่ะ
สงบ
ค่ะ
ชั่วคราวนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถึงตัวฌานอะไรแบบนี้ เราก็ต้องออกมาเจริญสติเจริญปัญญาข้างนอก ก็คือในชีวิตประจำวันแล้วก็ในการทำรูปแบบนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเราจะไปพอใจอยู่กับการ แช่อยู่กับความสุขจากสมาธิตัวเนี้ย นะคะ เท่ากับเราไม่ได้ฝึกให้มันเจริญสติ ถ้าเราไม่มีสติเราก็จะไปเจริญปัญญาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ตัวสมาธิให้เป็นประโยชน์ก็คือมันทำให้จิตเนี่ยได้พักผ่อน พอจิตมันมีกำลังวังชาแล้วก็ออกมาเจริญสติ ทีนี้เวลาที่ทำสมาธิเนี่ย เคยสังเกตไหม เคยสังเกตไหมคะว่าจิตเนี่ยมันไหลออกไป เคยเห็นตัวนี้ไหมคะ
คือ
มันหลงไปน่ะ
เห็นค่ะ
เห็น
เหมือนหลงไปแวบแล้วก็รู้ทันก็กลับมา ค่ะ
แล้วช่วงที่บอกว่ามันสงบเนี่ย มันมีหลงด้วยไหม
เวลาช่วงที่สงบจะไม่หลงค่ะจะตามลมหายใจ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้บังคับจิตให้อยู่กับลมหายใจใช่ไหมคะ
ไม่ได้บังคับค่ะเหมือนปล่อยสบาย
มันก็รู้อยู่ของมันได้
แต่รู้อยู่ค่ะ
ก็เนี่ยใช้สมาธิความสงบที่ได้เนี่ยนะคะ แต่ต้องออกมาเจริญสติ ออกมาเจริญสติเจริญปัญญา เพราะอย่างที่บอกเนี่ย อย่างเป็นคนขี้โกรธใช่ไหม ถ้าขี้โกรธเนี่ย มันเป็นสภาวะที่มันผ่านเข้ามา อย่างเช่นเวลาเราติด ยิ่งเราติดความสงบมากแค่ไหนนะ
ค่ะ
เราจะยิ่งไม่ชอบความโกรธมากเท่านั้น อันนี้เวลาเราไม่ชอบมัน เพราะเราชอบสงบ ชอบความสุขถูกไหม
ใช่ค่ะ
ความโกรธเนี่ยมันไม่สุขถูกไหม มันไม่สุข มันทุกข์อ่ะ เราก็ไม่ชอบมันใช่ไหม เวลามันเกิดขึ้นมาเราก็พยายามจะไปทำอะไรก็ได้ ให้มันดับ ไปผลักไสมัน
ให้มันหาย
ให้รู้ทันเลยว่ากำลังผลักไสไอ้ความโกรธตัวนั้น จริงๆมันมีความโกรธอีกตัวหนึ่งนะ โกรธไอ้ความโกรธตัวนั้นแหละ
อืม
ไม่ชอบมันอ่ะ ใช่ไหม ไม่ชอบมัน แล้วก็พยายามไปผลักไสมัน ตัว ไม่ชอบเนี่ย มันเป็นสภาวะธรรมที่มัน เป็นปัจจุบันกว่า ให้ย้อนกลับมาดูเลยว่าตัวเองน่ะไม่ชอบ แล้วพยายามที่จะดิ้นรนให้มันดับ เห็น ให้สังเกตจิตที่มันดิ้นรนที่อยากจะให้โทสะดับ ตัวเนี้ย มันไม่ดับหรอก จิตบังคับไม่ได้ นึกออกไหม มันเป็นอนัตตานะ
ค่ะ
บังคับไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปบังคับให้มันดับ แค่รู้ทันนะว่าเราไม่ชอบมัน เรามีความไม่พอใจไอ้โทสะตัวนั้นนั่นแหละ
ค่ะ
ยิ่งเราไม่พอใจยิ่งพยายามดิ้นรนนะ จิตเราก็ยิ่ง อะไรอะเหนื่อยอ่ะ ไอ้กำลังที่นั่งสมาธิไปอ่ะสู้โทสะแป๊บเดียวมันก็ หมอบแล้วเพราะว่า เราดิ้นอ่ะนึกออกไหมจิตเราดิ้นรนอ่ะมันก็ใช้กำลังนะจิตเวลาที่ดิ้นรนอ่ะ
ใช่ค่ะ
ให้รู้ทันไปเลยว่าเวลาโทสะเกิดแล้วไม่ชอบมัน ไอ้ความไม่ชอบเป็น สภาวะที่เป็นปัจจุบันกว่า
อืม
รู้ทันความไม่ชอบไปลองไปสังเกตดูไม่ต้องไปทำอะไรกับมันให้รู้ทันไปเลยว่าเราพยายามเราไม่ชอบมัน เราดิ้นรนที่จะให้มันหายไป ให้รู้ทันตรงนี้ไปนะคะแล้วก็ทำรูปแบบอย่างเงี้ยไป
ค่ะ
เรื่อยๆเดี๋ยวพอเวลาที่ เราเจริญสติไปเรื่อยๆเวลาที่สติมันแข็งแรงขึ้นเนี่ย มันก็จะ เกิดขึ้นณขณะที่สติเกิด เนี่ย โทสะยังไงมันก็ดับแต่มันดับแวบเดียว มันอาจจะไม่ได้ดังใจเราแล้วเดี๋ยวก็โทสะเกิดใหม่เพราะจิตมันยังไป ระลึกถึงไอ้ สิ่งที่ ทำให้เกิดโทสะ ถ้าสติมันยังทันอยู่เดี๋ยวมันก็จะถูกเหมือนไอ้ตัวโทสะเนี่ยมันจะถูกสติเนี่ยฆ่าตัดตอนไปเป็นอะไร ขั้นเป็นชิ้นๆน่ะนึกออกไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันจะครอบงำเราได้เป็นขณะขณะแต่มันจะไม่ทุกยาวเหมือนสมัยก่อน ต้องฝึกสติขึ้นมานะคะ คือมีความสุขจากสมาธิได้แต่พอเวลาออกจากมีความสุขตัวเนี้ยไอ้ความสุขเนี่ย มัน ถ้าเรารู้ทันมันอะนะคะ เห็นว่าจิตมันนั่นอะเดี๋ยวมันเห็นว่าจิตเนี่ยมันไปจมแช่ถ้าเราเห็นว่ามันไปจมแช่อันเนี้ยเดี๋ยว มันจะ หลุดออกมาจากการจมแช่ได้ แล้วเราก็ใช้จิตที่มีกำลังจากสมาธิตัวเนี้ยจากความสงบจาก ที่มันมีความสุขอะแหละมาเจริญสติ แล้วเดี๋ยวเวลาสติที่มันเข้มแข็งมากขึ้นมีสติอัตโนมัติที่เกิดขึ้นได้เนืองๆเนี่ย เดี๋ยว เราก็จะเจริญปัญญา ได้ด้วยนะคะต่อจากนั้นก็เป็นขั้นตอนของการเจริญปัญญาไปก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปพยายาม กำจัดหรือไปลบราฆ่าฟันแก่โทสะนะรู้ทันมันไป